โอเคก็ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม เอ่อ Free Fire นะครับ อ่าล้อเล่นนะ อาร์ วี นะครับ โอเค เสียงเกมมันอาจจะหายนะก็ไม่รู้ต้องแก้ยังไงนะ เดี๋ยวหาก่อน โอ้โห ใครมันจะแก้ได้ทุกอย่างวะ ขนาด คือ ถ้าถ้าเกิดว่าแก้อย่างเงี้ยนะครับ คือ เขาเรียกว่ามันจะมีโจทย์ทางคณิตศาสตร์บางอย่างนะครับที่ เอ่อนักวิทยาศาสตร์คนอื่นนะครับเขายังแบบ ไม่ใช่นักวิไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์นะครับเขาก็พยายามแก้กันอยู่นะมัน มันก็แก้ยากนะบางคำตอบเนี่ยมันก็ยาวเป็นกิโลนะครับ เออ เออพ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 ูดถึงคณิตนะครับ ก็ เอ้ยโรงเรียนใครอ่ะม.ปลายอ่ะ เออใครเรียนคณิตศาสตร์บ้างนะครับ ก็คือ อย่างของผมเนี่ยใช่ไหมมันก็จะเรียนแบบว่า เขาเรียกว่าตอนนี้เรียนสถิตินะครับ เกี่ยวกับ x bar อะไรพวกนี้ x bar นี่หมายถึงค่าเฉลี่ยนะครับ เออก็คือ เออเช่นค่าเฉลี่ย คนในโลกเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ถนัดขวาเอออันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ คือ มันก็หลายคนมันก็แตกต่างกันเนาะแบบว่าเออถนัดบางคนถนัดขวาถนัดซ้ายมันก็ต้องอยู่แบบร่วมกันให้ได้นะครับ โอเค เราเลือกตัว เอ้ยแล้วอยู่ เอาผลิตมาอย่าบอกนะ ไม่หรอกมั้งนี่เลย
ดาบสองเล่มนี้ เก่าแก่มากเลยล่ะ
นี่สับสับ นี่ โอ้โหอเลนอเลนนี่ต้องอยู่เลนนะครับคือมันชื่อเลนเหมือนกันนะ เออเหมือนเลนแว่นอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มันจะมีแบบเขาเรียกว่าจุดโฟกัสนะครับคือ ถ้าเกิดว่าเรายิงแสงไปเนี่ยเข้าเลนนะครับถ้าเกิดมันจะมีเขาเรียกว่าเลนเว้าเลนนูนนะครับ เออ คือแสงมันก็จะวิ่งต่างกันนะครับ <coughs> อย่างพวกกระจกของ ที่มันติดตรงซอยแคบๆนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าเลนนูนนะครับ โอเคแล้วก็ไม่เราก็ไม่มีป่าเรียบร้อยนะครับ เออเพราะว่า คือถ้าเกิดว่าเข้าป่าเนี่ยนะครับเราก็ต้องอาจจะ คือถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวป่านะครับวิธีการป้องกันบอกว่าเราหลงป่านะครับก็คือ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเราต้องบอกทางบ้านก่อนนะครับว่า เราอ่ะจะเข้าป่าไปวันไหนเราจะกลับวันไหน ถ้าเกิดว่าเราไม่ เราไม่กลับภายในวันนี้ ให้แจ้งความได้เลยว่าเราหายตัวอย่างเช่นเราไปวันที่หนึ่งเราบอกไม่ว่า
ยินดีต้อนรับสู่อาร์ โอ วี
เราจะกลับวันที่สาม เออเราบอกว่าเราจะกลับวันที่สาม แล้วแล้วเราก็ต้องบอกแม่เราด้วยนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่กลับมาภายในวันที่สามนะครับ เอออีก
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
อีกสองวันต่อไปนะครับค่อยให้มาแจ้งความ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เออ อันนี้ครับเป็นการวิธีการป้องกันเข้าป่านะครับ อ่าอันนี้นะครับเราเจอตัวยืนแรกเหมือนกับเรานะครับยังไงเราก็ชนะนะครับคิวก่อนมันไม่ไหวกับเราหรอก
บุกทะลวง
นี่อะไรนะครับคือตัวที่ยืนแลกกับตีเก่งที่สุดนะครับคือเขาเรียกว่ามันต้องมีการแลกนะครับ ทุกๆอย่างในโลกนี้ครับมันต้องแบบมีการเสียนะครับเป็นกฎข้อที่หนึ่งเป็นกฎของนิวตันเลยนะครับ นะอ่าอย่างเช่นแบบพลังงานที่แบบว่ามันไม่มีขีดที่จะไร้ขีดจำกัดอย่างเงี้ยไม่มีจริงนะครับ มัน เออเพราะว่ายังไงโลกเราต้องมีแรงโน้มถ่วงนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย คือโลกเรามีแรงโน้มถ่วงใช่ไหม มันไม่มีอะไรที่แบบว่า ไปได้ตลอดนะครับคือแล้วมนุษย์เนี่ยต้องการที่จะเอาชนะแรงโน้มถ่วงให้ได้นะครับแต่แรงโน้มถ่วงเนี่ยนะครับก็ยังก็ยังจำเป็นกับโลกอยู่นะครับ คือโลกเนี้ยถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงเราจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยนะครับคือแรงโน้มถ่วงเนี่ยมี ภาษาในทางฟิสิกส์มันเรียกว่าค่ามิวนะครับอ่าค่ามิว คือค่ามิวเนี่ยมันก็ใช้คำนวณในเรื่องของค่าแรงเสียดทานนะครับแต่ว่าในใช้ใช้จริงมันไม่ได้หรอกมันไม่สามารถคำนวณเป็นตัวเลขได้ขนาดนั้นหรอกว่า
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
แรงเสียดทานอะไรเท่าไหร่ ครับ โอเค นะครับ ซึ่งพอพูดถึงมิวนะครับก็ นึกถึงนักร้องมียูนะครับ ที่เออเขาเป็นนักร้องใช่ไหม แล้วเขาอ่ะก็ร้องเพลงเพราะนะครับเพลงแบบ ตกหลุมรักสาวพัทยา
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เออ นั่นแหละเพลงของเขานะครับ อืม โอ้โหเพื่อนเปิดเลยเหรอ โอเคแล้วก็ค่อยๆตีคีปไปนะครับ เนี่ยคนคนอ่อนแอก็ต้องตายก่อนอย่างเงี้ยแหละเหมือนคีปนะครับ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
คือเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแข็งแกร่งเข้าไว้นะครับ
แต่ก็ทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เราอย่าทำตัวอ่อนแอนะครับ โอเคเพื่อนเราได้เรียบร้อยโอเคอยู่ตรงนี้ได้นานไม่ได้หรอกไปไปตรงอื่นดีกว่า เอาได้เอาได้เอาได้เพื่อน โจ๊กเกอร์มันก็ไม่ช่วยตีเลย เนี่ยโจ๊กเกอร์มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับคือ มันก็เหมือนย่าเด็กบ้านนะครับที่แบบว่า
มันเปล่งประกาย
ก็ออกบ้าๆบอๆหน่อยนะครับ คือ เราก็ต้องเข้าใจมันนะครับคือคนอ่ะมันก็มีความแตกต่างกันหลายๆรูปแบบนะ แต่ละคนร้อยพ่อพันแม่นะครับ ยิ่งคนเยอะความแตกต่างยิ่งเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบทำความเข้าใจกันนะครับ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอเคอย่ากล่าวว่าร้ายกันอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ดีนะครับ หายไปไหนวะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
หนึ่งไปเคลียร์ร่างก่อน
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
อืมโอเค
ลุยแล้วนะ
นี่เห็นตัวที่มันมีหมวกสีทองครับมันก็คล้ายๆกับ เอออาเตียนะครับอาเตียในอาโปครับอาเตียของอาโปครับ เออเหมือนกันนะครับ
บุกทะลวง
นี่เราได้เราได้ เราได้นกนะครับคือนกเนี่ยเป็นคำเปรียบเปรยของคนที่แบบว่า ไม่มีใครเอานะครับ โอเค แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ
You have defeated an enemy.
อื้อหือเดินไม่ออก โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ยังมีโอกาสหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ คือถึงแม้ว่าเราจะผิดพลาดคราวนี้นะครับ เราก็ยังแบบมีโอกาสแก้ตัวนะครับถ้าเราเกิดว่า
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ยังไม่สายเกินนะครับ เออ เหมือนคนทำธุรกิจเลยครับ ทำไมเขาถึงให้ทำตั้งแต่อายุน้อยๆ รู้ไหมครับ เพราะว่ายิ่งอายุน้อยครับ ก็ยังยังยิ่งมีโอกาสแก้ตัวได้มากกว่าคนปกติ คนแบบคนอายุเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราควรเริ่มอะไรตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ โอเค อุ๊ย มันจะมา เอ๊ะ มันไม่มา
โจมตี ลาวิ
โอเค เราก็ค่อยๆตีไปนะครับ เป็นกฎของเวลานะครับ
ป้อมเลนมังกร
คือไม่มีใครเอาชนะกฎแห่งเวลาได้นะครับ
อยู่ด้วยกันก่อน
Your tower has been destroyed.
นี่นะครับ เราก็ยืนแลกกับมันอย่างนี้แหละครับ งั้นเราก็ได้อยู่แล้วนะครับ
You have defeated an enemy.
ไม่มีใครไหวกับเรานะครับ อ่า โอเค เราก็ตีไปเรื่อยๆแหละครับ โอเค นี่เราต้องขี่หัวไปก่อนนะครับ เพื่อว่า เออ เราจะได้เป็นอมตะนะครับ เราจะได้ไม่ตายนะครับ คืออย่างเงี้ยแหละนะครับ คือเราก็ต้องแบบเอาตัวรอดกันทุกคนแหละ คือไม่มีใครแบบว่าอยากให้ตัวเองตายคนอื่นรอดหรอก อาจจะมีก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่อะเขาต้องแบบ เขาก็หวังผลประโยชน์แหละ ทุกคนมันก็หวังผลประโยชน์กันทั้งนั้นแหละในโลกนี้
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
คือมันไม่มีใครหรอกแบบว่าที่ไม่หวังผลประโยชน์
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าเขาหวังผลประโยชน์แบบไหนต่างหาก เออ มันไม่มีใครหรอกที่แบบว่าคนโง่ชอบช่วยเหลือแล้วไม่หวังผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย เออ มันไม่มีนะครับ ทุกคนหวังหมด แต่แค่อาจจะไม่ได้หวังเป็นสิ่งของ อาจจะหวังเป็นความไว้ใจ
ตัวตนอาจกำเนิด
จะหวังว่าแบบว่า เอ้ย อยากทำบุญอะไรอย่างงี้นะครับ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เนี่ยครับ เนี่ยแหละ โลกเรามันก็มีหลายแบบนะครับ เราก็ต้องแบบ เราก็ต้องเข้าใจมันนะครับ ปรับตัวหามัน เออ ครับ เราต้องวิ่งไปข้างหน้าตลอดนะครับ นี่ โอเค
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
แต่ว่าเราก็ บางครั้งเราอาจจะต้องถอยบ้างนะครับ คือบางอย่างเนี่ยมันไม่เหมาะกับการที่จะไป ไปต่อนะครับ
Your team has
โอเค มันหนีเรานะครับ มันหนีเรา เนี่ยแหละนะครับ คนขี้ขลาดเราก็ต้องหนีไปตลอดกาลนะครับ ไม่มี ไม่มีวันได้เผชิญหน้ากับใครทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนอย่าขี้ขลาดนะครับ ทุกคนต้องมีความกล้าหาญนะครับ แต่ว่ากล้าหาญในสมัยนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงต้องออกไปรบ
สักวันหนึ่ง
หรือว่าฆ่าฟันคนอื่นนะครับ
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เหมือนในอดีตที่แบบว่าทุกคนต้องเป็นทหารนะครับ โอเค เราก็เนี่ยนะครับ ต้องมีความกล้าหาญนะครับ ใน ในการแบบว่าพูดความจริงนะครับ ในการแสดงออกอะไรบางอย่างนะครับ เออ โอเค เพราะว่าความกล้าหาญในสมัยนี้กับในสมัยก่อนนี่มีนิยามที่ไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ บางอย่างก็เหมือนนะครับ เนี่ยก็ไม่เหมือนนะ ออกมาดิ
An ally has been defeated.
ที่นี่ตอนนี้มันไปกันป้อมนะครับ เราก็ต้องมาเนียนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่เราได้อยู่แล้ว
Onslaught.
ก็ตีไปเรื่อยอย่างเงี้ยแหละ นี่
Onslaught.
เห็นไหมล่ะถ้าเกิดว่าเราแบบมีความกล้าหาญอย่างเงี้ยนะครับ อะไรๆก็ไปได้ด้วยดีนะครับทุกอย่างแหละนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอเคเราจะออกตัดเลือดนะครับ คือผมเคยมีคนสอนมานะว่าเอ้ยเจอพวกตัวดูดเลือดอะต้องออกตัดเลือดนะครับเหมือนที่โรงเรียน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
สอนให้ทุกคนเป็นคนดีเหมือนทุกศาสนาด้วย
แล้วก็ทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ทุกศาสนาเขาก็สอนให้ให้ทุกคนเป็นคนดีนะไม่มีใครสอนให้ไม่มีศาสนาไหนสอนให้เราเป็นคนเลวนะครับ เออ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่เลยมันบวกกันแล้วนะครับเราก็มาขี่หัว
บุกทะลวง
ขี่พิษตัว เฮ้ยแต่ว่าเราได้ยังไงเราก็ไหวอยู่แล้วนะครับ
skill ultimate
โอเคโอเคเราก็ลงไปเคลียร์ข้างล่างก่อน นี่เป็น step ไปนะครับ step by step นะครับ โอเค ตอนนี้เรามีคนเยอะแล้วนะครับ เขาเรียกว่าการหมาหมู่นะครับ
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เพราะว่า แล้วเวลาฮีโร่หมาหมู่นะครับเขาจะเรียกว่ารวมพลังนะครับ
ไม่ใช่มนุษย์สังหาร
แต่ว่า
วอนหาเรื่องเองนะ
แต่ว่าเป็นวายร้ายหมาหมู่แล้วเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าลุมครับ เออ เขาเรียกว่าพวกขี้ลุมนี่เอ้ยดึงได้สวย
ตีป้อมศัตรูเจ๋งแจ๋ว
อือหือ ไม่ต้องโดนวะ โอเคป่ะเราจะไปเคลียร์ข้างบนนะครับ
ถอยก่อน
อืมอืมอืมตรงนี้เป็นไงช่างมันเถอะ
Your team has destroyed a tower.
รู้ไหมครับวิศวะแบบไหนที่แบบเขาที่ในตลาดไทยเนี่ยต้องการนะครับ วิศวะที่จบจากสายอาชีวะนะครับ เพราะว่าคนเหล่านี้นะครับเขาจะมีวิชาการปฏิบัติ นะครับมาก่อนนะครับแล้วพอไปเรียนทฤษฎีแบบวิศวะเพิ่มเนี่ย ทำให้เราเก่งมันจะทำให้แบบเขาสามารถแบบดูหน้างานได้เข้าใจละเอียดมากขึ้นนะครับ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
หรือถึงแม้ว่าไม่ไปดูหน้างานนะครับเขาก็สามารถแบบว่าอยู่ในออฟฟิศที่สามารถแบบ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
วิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองนะครับ
บุกทะลวง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คนนี้จะค่อนข้างมีที่ความความเก่งแบบบางอย่างนะครับที่แบบว่าสายสามัญไม่มีนะครับ เพราะว่าวิศวะนะครับ เปรียบเสมือนผู้สร้างอ่ะผู้สร้างนะครับ ถึงแม้บางคนบอกว่าเออไม่ได้สร้างอะไรหรอกนะครับแต่ความจริงมันสร้างนะครับแต่แค่เราอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบสร้างโดยตรงเฉยๆนะครับ เพราะว่าวิศวะเนี่ยก็รวมแบบหลายๆศาสตร์นะแบบว่า แบบว่าด้านการเงินอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราจะสร้างแบบตึกอย่างเงี้ยนะครับ เราเราสร้างเราสร้างเสาแบบหนึ่งหมื่นเสาอย่างเงี้ยนะครับมันก็แข็งแรงใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันก็เปลืองตังค์นะครับเราก็ต้องเอ้ยคอยคำนวณว่าเอ้ยอย่างงี้ก็พอแล้วอะไรอย่างงี้นะครับ อ่า โอเคแล้วก็ชนะไปนะครับ Victory ก็คล้ายๆกับเวกเตอร์ครับคือเวกเตอร์เนี่ยมันคือ เออ แรงแล้วก็ทิศทางนะครับ คือมันจะเป็นบทของ vector and scalar นะครับ คือ vector and scalar เนี่ย นะครับมัน มันคือเกี่ยวกับแรงและทิศทางนะครับ อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คือมันใช้ในการหาการกระจัดได้นะครับ ในบางครั้งเนี่ย คือเราก็ต้องคำนวณนะว่าทิศทางอะไรเนี่ยมันไปทางไหนนะครับ โอเค โอเค โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ขอให้ทุกคนแบบรับชมอย่างสนุกสนานนะครับ ไม่เครียดไม่ดราม่าอะไรกันนะ ก็คงไม่มีอะไรหรอก โอเค ขอให้ทุกคนนะครับก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แบบว่าเอออย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยนะครับก็ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็อ่อน ก็เขาเรียกว่าอ่อนแอนะครับเออไม่ เรียกว่าไม่ใช่แบบสิ่งที่อายุยืนที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็มีเกิดมีแก่นะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะครับเราก็อยู่ในท้องแม่ได้ไม่นานนะครับอยู่ได้อยู่ในท้องแม่ตอนที่ยังโตไม่เต็มที่นะครับ เออ แล้วพอเรายังโตไม่เต็มที่ใช่ไหม มันก็จะทำให้เราแบบว่าตอนเกิดมาเนี่ยนะครับเราดูแบบเหยาะแหยะกว่าสัตว์ชนิดอื่นอื่นๆนะครับ เออเนี่ยแหละเหตุผล ที่แบบว่าทำไมเราไม่ได้เกิดมาปุ๊บแล้ว แบบว่าเดินได้เหมือนหรือวิ่งหรือว่ายน้ำได้เหมือนสัตว์อื่นๆนะครับคือแล้วไอ้พวกนั้นอ่ะเขาจะเรียกว่ามันมีสัญชาตญาณตั้งแต่ตั้งแต่เกิดนะครับ แบบว่าอยู่ใน ดี เอ็น เอ เลยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอวี
ทุกตัวนะครับมันไม่มีแบบว่าตัวอะไรเพิ่งแบบมาเรียนรู้ที่หลังนะครับ ในพูดถึงในลักษณะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ในลักษณะเด่นของมันนะครับอย่างเช่นจระเข้เนี่ย เวลากัดแล้วมันจะหมุนใช่ไหมครับเออ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้มันก็ไม่มีใครแม่มันไม่ได้สอนนะครับแต่ว่ามันเรียนรู้ได้ด้วยมันคือมันรู้ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าถามว่ามันมีสัตว์ที่แบบว่า เออพอกลัวแล้ววิ่งเข้าไปหาศัตรูไหมนะครับก็คงจะมีแหละครับแต่ว่ามันก็คงไม่อยู่รอดให้ให้เรา ดูจนถึงทุกวันนี้หรอกครับ พูดถึงมนุษย์นะครับเราก็ มันไม่ใช่สัตว์แข็งแรงนะครับแต่เป็นเราเป็นสัตว์สังคมนะครับเราต้องอยู่และอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับ คือมันเคยมีแบบ เรียกว่าการวิจัยมาก่อนนะว่า เออมนุษย์นะครับ เมื่อสมัยโบราณกาลนะครับ ก็อยู่กันเป็นกลุ่มนะครับแบบว่า มันจะมีมนุษย์ บางคนนะครับที่ว่ามีแบบว่ารอยกระดูกใน อดีต เขาเรียกว่าอะไร ในอดีตแบบว่ามีรอยแบบกระดูกหักนะครับ เออกระดูกหักแล้วก็มันสมานติดกันนะครับ เออเขาก็คิดนะครับว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่ามนุษย์คนนั้นอ่ะ มันกระดูกหักอ่ะ มันออกล่าไม่ได้ แล้วมัน แล้วมันจะกลับมา กระดูกปกติได้ไงนะครับ เขาเลยวิเคราะห์ เขาก็เลย เอ่อ มี มีการวิเคราะห์กันนะครับ แล้วเขาก็ได้ข้อสรุปว่า อ๋อ เพราะว่ามีมนุษย์คนอื่นอ่ะคอยช่วยเหลือกัน เออ คุณคิดเอานะ ตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยแบบโบราณกาลอ่ะ มนุษย์ มนุษย์เราเมื่อหลายพันปีก่อน ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วทำไมทุกวันนี้เราถึงไม่ช่วยกันล่ะ เออ ทำไมวันนี้ทุกวันนี้เราถึงไม่เห็นใจกันนะ แต่ว่าเหยื่อ มีเหยื่อโดนข่มขืนนะ ทำไมเราต้องไปโทษเหยื่อกัน เออ คือเหยื่อเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ หรือบางคนเขาอาจจะผิดจริงนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ควรไปโทษเขานะครับ เราควรโทษคนที่เขาผิดมากกว่า เพราะว่าโลกเรามันตอนนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะขาด เขาเรียกว่า empathy นะครับ หรือว่าความเห็นอกเห็นใจกันนะครับ
種の仕掛けにございます。
เออ เออ เรา เราไม่ค่อยมีความเห็นอกเห็นใจกันนะครับ มันเลยทำให้แบบว่าโลกเรามันไม่น่าอยู่นะครับ
能力はばらしても
โลกเราตอนมีไดโนเสาร์อะไรน่าอยู่กว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าใน ในตอนนั้นเนี่ย คือโลกอ่ะมันยังไม่ เขาเรียกว่าโลกเนี้ยนะครับ มันยังไม่มีแบบว่า แก๊สคาร์บอน ก๊าซคาร์บอนเยอะขนาดนี้ จะแก๊สหรือก๊าซก็ได้นะครับ คือในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกเสียงแบบว่าเป็นสระอาเนี่ยนะครับ คือหมายถึงแบบ คือออกเสียงสไตล์ว่า พวกเขาเรียกว่าคนอเมริกานะครับ เออ แต่ว่าถ้าเกิดออกเสียงมาเป็น เป็นแบบคนอังกฤษนะครับ เขาจะคนอังกฤษ เออ เขาจะออกเสียงเป็นแบบตัว เอ นะครับ เขาจะออกเสียงเป็น เออ สระแอนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นเราเรียกได้ทั้งคู่นะครับ อืม แล้วพอใน แล้วในยุคนั้นนะครับ คือยังไม่มีก๊าซคาร์บอนเยอะขนาดนี้นะครับ เลยทำให้แบบว่าโลกตอนในตอนนั้นน่ะนะครับ ทำให้เราหายใจได้แบบสะดวกมากขึ้นนะครับ เออ ซึ่งโลกในสมัยก่อนน่ะ ก็คงจะดีกว่า อาจจะดีกว่าในตอนนี้แค่บางอย่างแหละนะครับ เพราะว่าเนี่ยตอนนั้นน่ะนะครับ มนุษย์ก็เพิ่งแบบ เขาเรียกว่าอาจจะเพิ่งเกิดมานะครับ ซึ่งมนุษย์นะครับ เราก็คงคิดไม่ได้หรอก ไม่ คือเราก็อาจจะเกิดมาจากแค่แบบเซลล์เซลล์หนึ่งที่ค่อยๆขยาย ขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่มีพระเจ้าก็ได้นะครับ เออ
なん
คือถามว่าทำไมเราต้องมีพระเจ้าใช่ไหมล่ะ
思っ簡単。
คือเพราะว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับ เพื่อให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับ ถ้าเกิดว่าโลกเรามีแต่วิทยาศาสตร์อย่างเดียวเนี่ย
Has destroyed
นะครับผมว่าโลกเราอาจจะไม่น่าอยู่แล้วก็ได้นะครับ เออ ที่โลกเราแบบว่ายังน่าอยู่แบบทุก ๆ วันนี้นะครับ คือเรามีสิ่งที่เรียกว่าศีลธรรมนะครับ แบบว่า เฮ้ย คนนี้ทำผิด แต่ว่าเราก็ไม่แบบ ไม่ใช่แบบว่าทำผิดเล็กน้อยเราก็ไปฆ่าเขา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ อันนี้คือเรามีศีลธรรม แล้วเราก็มีจรรยาบรรณนะครับ เออ ทำให้แบบโลกเราน่าอยู่นะครับ เออ น่าอยู่กว่ายุคไดโนเสาร์ อะไรอย่างงี้นะครับ เออ คือถ้าเกิดว่าไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์เนี่ย โลกเราอาจจะน่าอยู่ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ไม่ แล้วไม่เคยมีใครสงสัยนะว่าทำไมไดโนเสาร์อะ ทำไมมันถึงมีกระดูกไดโนเสาร์อยู่บนโลก ทั้งๆที่ เราแบบ เราไม่เคยเห็นมัน หรือไม่เคยมีเรื่องเล่าถึงมันแบบว่า หมายถึงกำ แบบว่า แบบว่าประติมากรรมของมนุษย์นะครับ ทำไมเราไม่เคย มันไม่มีรูปไดโนเสาร์ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าไดโนเสาร์นะครับเป็นเอเลี่ยนไง ที่แบบว่ามาล้างสมองมนุษย์นะครับ เออ และเอ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถล้างได้หมดนะครับ เขาก็เลยแบบสั่งให้มนุษย์คนที่เหลือนะครับ สร้างเรื่องเล่าว่าไดโนเสาร์นะครับสูญพันธุ์ไปเมื่อหลายล้านปีก่อนนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปีก่อน อา โอเค คลิปนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้แหละครับ แล้วคลิปนี้ก็เล่นมาค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเค ก็ ผมก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย